สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ครูเมย์จะพานักเรียนมาอ่านวรรณคดีลำนำนะคะ เล่มนี้นะคะ คุณครูได้แนบใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดอ่านไปกับผู้ปกครองแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มฝึกอ่านกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านบทที่หนึ่งนะคะ เรื่องเจ้าเนื้ออ่อนเอยนะคะ อ่านตามคุณครูแล้วชี้นะคะ บทที่หนึ่งเจ้าเนื้ออ่อนเอยค่ะ ใครเป็นเจ้าเนื้ออ่อนนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ นิ้วชี้นะคะ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง ต่อไปนะคะ เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอย บทต่อไปนะคะ เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอย เอาล่ะค่ะ เจ้าเนื้ออ่อนคือใครคะ เจ้าเนื้ออ่อนก็คือลูกหรือตัวเรานะคือเด็กทารกนั่นเองนะคะ กินนมแล้วก็นอนในเปล เรามาฝึกอ่านด้วยกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆชี้ใบงานของเด็กๆนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง บทต่อไปค่ะ เจ้าเนื้อละมุน เจ้าเนื้อละมุนเอย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกรอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย บทต่อไปนะคะ เจ้าเนื้ออ่อน เจ้าเนื้ออ่อนเอ่ย อ้อนแม่ จะกินนม แม่อุ้ม เจ้าออกชม กินนม แล้วนอนเปลเอ่ย เราไปดูหน้าถัดไปกันนะคะ อ่านตามคุณครูและชี้นะคะ เพลงของแม่ จับใจ ฉันจำ ได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอ่ย ฝึกอ่านให้คล่องอีกหนึ่งรอบนะคะ เพลงของแม่จับใจ ฉันจำได้ทุกคำ ทุกคืนทุกค่ำ ฉันจดจำเพลงเอ่ย เอาละค่ะ เรามาชวนคิดอ่านเขียนเรียนร้องเพลงนะคะ เรามาบอกให้รู้ว่าหนูรักใคร แล้วทำท่าหัวใจประกอบนะคะ คำแรกนะคะ ปู่ ฉันรักปู่ ย่า ฉันรักย่า ตา ฉันรักตา ยาย ฉันรักยาย พ่อ ฉันรักพ่อ แม่ ฉันรักแม่ ครู ฉันรักครู ต่อไปค่ะ ลุง ฉันรักลุง ป้า ฉันรักป้า น้า ฉันรักน้า อา ฉันรักอา พี่ ฉันรักพี่ น้อง ฉันรักน้อง เพื่อน ฉันรักเพื่อน เด็กๆอย่าลืมฝึกหัดอ่านนะคะ ฉันรักใครบ้างนะคะ ฝึกอ่านให้คล่อง เมื่อนักเรียน อ่านคล่องแล้วนะคะ นักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่สี่ได้นะคะ เรื่องของวรรณคดีลำนำนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปของเล่มวรรณคดีลำนำนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ